คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เซียนใบนะคะท่านผู้ชม ตามต่อนะคะ81เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เซียนว่างตัดผมมาเนาะนะคะเข้าไป จอบเบิ่งเซียนจะเข้านะคะท่านผู้ชม ว่าเซียนใบนะคะเพิ่นจะได้เลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดตัวใดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะ ตามหาเซียนก่อนนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาของเซียนใบนะคะ งวดวันที่29เนาะเพิ่นให้เด่น1รอง8นะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มๆนะคะโอ้ยเกือบมันแตก3ตัว781นะคะ แล้วก็รอลุ้นต่อนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่31นะคะ ว่าเลขเซียนมันจะได้เลขเด่นตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อนี้นี่ก็ลง10คลิปอ่านซ่าเนี่ยจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมนะคะขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับเลขของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งอัน ก็จะไป นี่นะคะ เบิ่งเลขของเซียนฐานนะคะเพิ่นว่าของเพิ่นเข้าตั้งแต่81เพิ่นว่าบ่เข้า18ก็ซ้ำเข้าเนาะเด่น1รอง8นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาตามต่องวดวันที่31นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะท่านผู้ชมมาเลข เจาะ81เน้นๆตัวนี้นะคะ โอ้ยเขาบอก เขาอยู่บอก บอก เดี๋ยวรอเซียนสักครู่เนาะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นสักก่อนเดี๋ยว เพิ่นยกนิ้วโป้นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่ายกขึ้น3นิ้ว3ตัวพอดีนะคะ แต่มันแตก3ตัวเนี่ยเซียนใหม่ ทำได้คือเรียน1ร่อง8เด้อ นี่นะคะคุณผู้ชม มาแล้วนะคะ สูตรตำอิดพอเฮงงวดบางหันเพิ่นก็ให้เด่น8นะคะคุณผู้ชม8เพิ่นชน2ตัวก็มานะคะแต่ว่าบัดเข้า08เนาะค่ะ ตามต่อทุกเซียนนะคะคุณผู้ชมเนาะไปชื่นเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ รีบกระเป๋า ปหนึ่ง เข้า8เนี่ยหาวงกลมไป แบบนี้ แตกสามตัว มันว่าเกือบแตกสามตัวมันว่า681โอ้ ได้อีกบัด มาอันนี้สิ มาสิปิดหมดแล้วว่าใคร ก็ต้องเอานี่ <laughs> เพิ่นว่าหวย เพิ่นว่าหวยไทยอัน มีแต่ตัวปิดๆนะคะ นี่นะคะ เพิ่นว่าหวยไทยมีแต่อันปิดๆว่าซั่นท่านผู้ชมปิดนี่หมายถึงว่าอัน นี่นะคะท่านผู้ชม เด่น9นะคะมาแล้ว1ตัวนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นของเซียนใบ้นะคะ เด่น9รอง2นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม9กับ2นะคะ นะคะ เด่นเก่าร่อง2นะคะท่านผู้ชม อ้าวเลขเซียนงวดนี้นะคะ เพื่อมา ตามสูตรเพิ่นเนาะนะคะท่านผู้ชม อันนี้บาทเลย โอ้เอาปากกา เดี๋ยวเขาจะทวนตัวเลขอีกที่หนึ่งเนาะนะคะท่านผู้ชมเสี้ยนมันท่านไปตัดผมก่อน คนมาตัดผมนะคะ อันนี้บ่ได้บ่นี่จังได โอ้92 37 89นะคะ เนาะ <laughs> นี่นะคะเชื่อมโยงกันก่อนนะคะเป็น3เป็น2นะคะ เอา เดี๋ยวพี่จะทบทวนตัวเลขนะคะ นี่ อ่ะนะคะคุณผู้ชมเสี้ยนบรรยากาศสี่นะคะบนสี่เท่ากันนะคะคุณผู้ชม <laughs> นะคะ โอ้ เด่น9รอง2นะคะเอาตามเส้นเพิ่นนะคะคุณผู้ชมเนาะก็ นั่นมั่นใจเหมือนเดิมนะคะ เนาะโอเคนะคะ นะคะท่านผู้ชมเขาก็จะมาทวนตัวเลขของเซียนนะคะ เอา นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะเด่น9รอง2นะคะท่านผู้ชมนะคะ เด่น9ก็มี92กับ93นะคะ ส่วนเลขในตารางของเพิ่นนะคะมี8มี9มี3มี7มี2นะคะ ส่วนเลข2ก็มี23โอ้22กับ23นะคะท่านผู้ชม3 7 2 9โอ้7 9 3นะคะ8 9 2 3 7 7 9 8 9นะคะ3 3ชุด3ชุด4ตัวนะคะ3 8 7 9เด่นสุดๆนี่เพิ่นกาไว้ครึ่งงวดก่อนนี่นะคะท่านผู้ชม79ของเพิ่นกาไว้งวดที่แล้ว81เนาะ แล้วก็ส่วนตัวเลขกัน2ตัว2ตัวล่างของเพิ่นนะ28 38นะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เขาก็ฝากเป็นไอแนวทางของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้า นี่นะคะเด่น9รอง2นะคะ ส่วนที่เซียนเพิ่นกากบาทตัวเขียวๆนี่เป็นตัวเด่นของเพิ่นนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นตัวเด่นนะคะ อัน92คันเด่น9เนาะคันเด่น3ไอเด่น2ก็มี2 3นะคะท่านผู้ชม เด่นสุดๆอย่าลืมเด้อของเซียนใบเพิ่นกากบาทไว้ส่วนมากจะบ่ค่อยพลาดนะคะท่านผู้ชมก็คือ97 79นะคะ ท่านผู้ชมชื่นชอบอัน ตัวเลขแนวทางของเซียนใบนะคะก็แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะ หวยลาวเซียนใบ้นะคะ เข้าเต็มๆนะคะตามต่องวด ส่วน อันเลขเบิ้ลก็มี33เนาะแต่ว่าเลขอัน2ร่อง2ก็มี22ก็23เด้อนะคะท่านผู้ชมอ่ะ เฮงๆปังๆรวยๆคือเก่านะคะสวัสดีค่ะ